เหล่านักคุณไสยที่ได้รับสมญานามว่าระดับพิเศษในเรื่องมหาเวทผนึกมารเนี่ยแต่ละคนมีพลังอะไรกันบ้างนะโดยตัวตนที่ขึ้นชื่อว่าระดับพิเศษเนี่ยคือคนที่สามารถทำลายล้างประเทศญี่ปุ่นได้ด้วยพลังของเขาเพียงคนเดียวในปัจจุบันและวงการสายเวทมีทั้งหมดสี่คนนะฮะได้แก่โกโจซาโตรุเกโทซุงรุและก็หนึ่งในคนที่อายุน้อยที่สุดโอโคสึยูตะส่วนคนสุดท้ายนี้มีบทโผล่มาว่าแวมแวมซึคุโมะยูคินั่นเองฮะมาดูกันดีกว่าฮะว่าแต่ละคนเนี่ยมีพลังอะไรกันบ้างที่สามารถทำลายล้างประเทศญี่ปุ่นได้ด้วยตัวคนเดียวเริ่มที่คนแรกนะฮะโกโจซาโตรุพระเอกของเรื่องแล้วก็ main ของผมไม่ต้องสาธยายก็น่าจะรู้ถึงความเทพของโกโจซาโตรุกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะตั้งแต่โกโจเกิดมาก็ถือว่าเป็นตัวตนพิเศษที่ไม่มีใครแทบจะไม่รู้จักเขาด้วยความสามารถของดวงตาริวกันที่สามารถมองอาคมออกพร้อมกับพลังมุกเกนอาโออาคาสายเวทย้อนกลับมุราสกิซึ่งทั้งหมดผมเคยทำคลิปอธิบาย detail ไว้แล้วลองดูในคลิปด้านล่างได้เลยฮะจริงๆคือถ้าอธิบายพลังของโกโจทั้งหมดมันจะใช้เวลานานเกินและถึงแม้เหตุการณ์ในภาคชิบุย่าเขาจะโดนผนึกไปแล้วแต่หลังจากเขาถูกปลดผนึกออกมาเนี่ยเขาก็โชว์เทพได้ระดับหนึ่งนะฮะเพราะงั้นตรงส่วนนี้ผมจะขออุบไว้ก่อนยังไม่ spoil แล้วกันมาต่อที่ระดับพิเศษคนที่สองครับเกโทซุงรุเขาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นในโรงเรียนสายเวทกับโกโจซาโตรุและด้วยอาคมประจำตัวของเขาในการควบคุมวิญญาณคำสาปได้ทำให้เขาเนี่ยสามารถสร้างกองทัพที่เกิดจากวิญญาณคำสาปมาได้และถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะสามารถควบคุมได้โดยที่ไม่มี limit เลยนะนอกจากนั้นถึงจะเป็นสายอัญเชิญแต่เขาก็ยังชำนาญการต่อสู้ระยะประชิดและยิ่งพอได้คลังแสงอาวุธจากวิญญาณคำสาปที่โทจิเลี้ยงเอาไว้ก็ยิ่งเพิ่มความสามารถของเขาขึ้นไปอีกหลังจากที่เกโทผันตัวสู่ด้านมืดเนี่ยก็ได้ทำการสร้างลัทธิขึ้นมาโดยจุดประสงค์ก็คือต้องการกำจัดพลังไสยเวทให้หมดไปจากโลกนี้เพื่อที่เพื่อนของเขาจะได้ไม่ต้องตายแต่สุดท้ายแล้วก็ล้มเหลวแล้วก็โดนโกโจซาโตรุเป็นคนฆ่าแต่เนื่องจากศพของเขายังไม่โดนทำลายเนี่ยทำให้เคนจาคุวิญญาณคำสาปรูปร่างสมองเข้ามาสิงร่างและสามารถใช้อาคมของเขาต่อไปได้เพราะงั้นความสามารถของเกโทเนี่ยจึงยังถูกเอามาใช้ในเวอร์ชันที่มันเลวร้ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมซะอีกมาต่อที่ระดับพิเศษคนที่สามนะครับโอโคสึยูตะตัวเอกในภาคซีโร่ซึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งจะพลังตื่นและก็ได้เข้าเรียนในโรงเรียนสายเวทปีหนึ่งซึ่งความสามารถจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความสามารถดั้งเดิมของเขาที่เขาไม่รู้ตัวและดันไปสาปเพื่อนสาวของเขาลิกะให้เธอเนี่ยกลายร่างเป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษซึ่งมีความแข็งแกร่งถึงขั้นราชินีจากนั้นหลังจากการฝึกฝนสักพักเนี่ยเขาได้เลื่อนขั้นเป็นระดับพิเศษโดยที่อายุน้อยที่สุดปัจจุบันเขาเป็นเพียงแค่นักเรียนปีสองเท่านั้นความสามารถของยูตะที่จะเอามาโชว์ในแอนิเมชันสามเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากสมกับที่ได้ขึ้นชื่อว่าระดับพิเศษจริงๆฮะเขายังสามารถดึงพลังของลิกะมาใช้ได้นอกจากนั้นยังสามารถก๊อปอาคมของคนอื่นมาใช้ได้โดยไร้เงื่อนไขอีกแถมไม่มีจำกัดด้วยนะฮะว่าได้ทีละคนอะไรอย่างนี้ใช้สายเวทย้อนกลับให้แก่คนอื่นได้ต่อสู้ระยะประชิดเก่งขึ้นมากโดยการใช้ดาบนอกจากนั้นยังสามารถกางอาณาเขตได้ด้วยถึง detail จะยังไม่รู้ก็เถอะว่าเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายนะฮะระดับพิเศษคนเดียวที่น่ารักที่สุดอาเจซึคุโมยูคินั่นเองในอนิเมะนั้นเขาปรากฏตัวเพียงแค่แบบว่าแวมแวมเท่านั้นได้ปรากฏตัวว่าเป็นอาจารย์ที่สอนโทโดมาในซีซั่นหนึ่งจากนั้นก็ปรากฏตัวในภาคย้อนอดีตในการคุยกับเกโทซุงรุเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้เกโทเนี่ยเข้าสู่ด้านมืดแต่แค่ปัจจัยเล็กๆนะและเธอก็ได้โผล่อีกครั้งในช่วงท้ายๆของเหตุการณ์ชิบุย่าโดยการกระโดดเข้ามาช่วยนักเรียนโรงเรียนสายเวทนี่มาพูดถึงพลังของเธอกันดีกว่าฮะเดี๋ยวจะได้มีฉากต่อสู้ให้เห็นแน่นอนฮะแต่ปรากฏในมังงะเล่มที่ ยี่สิบสาม เลยโดยความสามารถของซึคุโมยูคิเนี่ยคือการเพิ่มมวลเสมือนจริงให้แก่ร่างกายตัวเองและก็สิ่งที่เป็นเหมือนชิคิงามิที่เรียกว่าการูด้าการเพิ่มมวลนี้จะทำให้การต่อสู้ระยะประชิดของเธอมีความสามารถสูงขึ้นเข้าใจง่ายก็คือหมัดแม่งโคตรหนักเลยฮะนอกจากนั้นยังสามารถเพิ่มมวลมากๆจนสร้างเป็นหลุมดำได้อีกด้วยพลังของระดับพิเศษทั้งสี่คนเนี่ยทำให้สามารถพูดได้เลยนะฮะว่าสามารถทำลายประเทศญี่ปุ่นได้ด้วยตัวคนเดียวได้จริงๆชอบใครคนไหนที่สุดลองคอมเมนต์บอกกันได้ฮะส่วนผมนะเราโกโจแน่นอน ในความคิดของทุกคนเนี่ยคิดว่าใครคือนักไสยเวทระดับหนึ่งที่เก่งที่สุดกันนะ ตัวละครที่ผมจะยกมาพูดหลักๆเนี่ยคือนักไสยเวทระดับหนึ่งที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะฮะ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยมีแค่ ห้า คนที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายมันพวกฮิคุรุมะคาชิโมะหรือว่าฮาคาริเนี่ยผมจะยังไม่เอามาพูดถึงในคลิปนี้แล้วกัน เริ่มต้นกันด้วยนักไสยเวทระดับที่ หนึ่ง คนแรกโทโดอาโออิเป็นนักเรียนเพียงคนเดียวที่ได้อยู่ในระดับที่ หนึ่ง นี้ ทั้งหมดเนี่ยมาจากความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของเขาล้วนๆอาคมของเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่อาคมการสลับตำแหน่งด้วยการตบมือเท่านั้น ดูไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะ ซึ่งก็ใช่ครับมันดูไม่มีอะไรเลยหลังจากที่ทุกคนเห็นในอนิเมะเนี่ยถ้าเอามา combo ร่วมกับคนที่รู้ใจอย่าง brother อิตาโดริยูจิการปรบมือสลับตำแหน่งนี้เนี่ยจะกลายเป็นตัวป่วนในการต่อสู้ได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวทว่าหลังจากเหตุการณ์ชิบุย่าที่ได้สู้กับมาฮิโตะเนี่ยโทโดได้เสียแขนไปทำให้ตัวของเขาเนี่ยสูญเสียอาคมนี้ไปด้วย และทุกวันนี้จนถึงมังงะตอนปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่มีบทกลับมาอีกเลย มาต่อกันที่นักไสยเวทระดับหนึ่งคนที่สองเมเมคนนี้เนี่ยเป็นแฟนผมเพียงคนเดียวที่ได้เป็นนักไสยเวทระดับที่หนึ่งโดย character ของเธอเนี่ยคือผู้หญิงหิวเงินที่ทำทุกอย่างหลังจากที่มีเงินโอนเข้ามาแบบสมน้ำสมเนื้อเท่านั้น อาคมของเธอเนี่ยคืออาคมที่สามารถควบคุมอีกาได้เหมือนทาสซึ่งผมอยากเป็นแบบนั้นบ้างจัง สามารถใช้สัมผัสการมองเห็นเนี่ยร่วมกับอีกาในการสอดแนมได้ นอกจากนั้นยังสามารถควบคุมอีกาที่กลายเป็นทาสของเธอเนี่ยสามารถทำการพลีชีพเพื่อจู่โจมแบบรุนแรงได้อีกด้วยอีกหนึ่งอย่างที่เป็นอาวุธแสนสะดวกสบายของเธอเนี่ยคือน้องชายสุดซิทคอนอย่างอุยอุยซึ่งอาคมของอุยอุยเนี่ยมีการเปิดเผยมาแล้วนะฮะว่าเป็นการ warp มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาคมที่เมเมสามารถใช้ได้แล้วกัน แต่เมื่อไหร่เมเมจะเรียกใช้งานผมกันนะ มาต่อที่คนที่สามนะครับนักไสยเวทระดับหนึ่งนานามิเคนโตะที่หลายๆคนน่าจะรู้กันนะฮะว่าสถานะของนานามิหลังจากจบซีซั่นสองเนี่ยคือเสียชีวิตไปแล้วจากโดยส้นตีนมาฮิโตะใช้มุอิเทนเประเบิดตัวครึ่งบนไปอาคมของนานามิเนี่ยคืออาคมเจ็ดต่อสามเป็นการบังคับสร้างจุดอ่อนแก่สิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งก่อสร้างและเมื่อทำการฟันที่จุดอ่อนนั้นอย่างแม่นยำเนี่ยจะเกิดการ critical ขึ้นหรือว่าเป็นการโจมตีแบบรุนแรงจนสามารถตัดชิ้นส่วนนั้นขาดได้เลย นอกจากนั้นในอนิเมะเนี่ยแบปปะยังเพิ่มพลังกล้ามจนกลายเป็น daddy มาอีกด้วย มาต่อกันที่นักไสยเวทระดับหนึ่งคนที่สี่นะครับยากะมาซามิจิหรือว่าผอโรงเรียนไสยเวทโตเกียวเขาคนนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้ใช้อาคมสายควบคุมหุ่นเชิดที่แข็งแกร่งที่สุด อาคมของเขาเนี่ยจะทำการควบคุมสิ่งที่เรียกว่าจูไกตุ๊กตาที่สามารถเคลื่อนไหวได้และก็พูดได้ และผลงานที่โดดเด่นที่สุดของผอยากะเนี่ยก็คือการสร้างจูไกมีชีวิตที่เรียกว่าแพนด้านั่นเอง โดยวิธีการสร้างนั้นเนี่ยมาจากการที่นำวิญญาณมาใส่ลงในหุ่น ปล่อยให้เติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นแพนด้าเป็นต้น ก่อนที่เขาจะถูกตัดสินประหารชีวิตในเหตุการณ์ชิบูย่าเนี่ยเขาถูกพวกเบื้องบนเนี่ยมองว่าเป็นระดับพิเศษที่สามารถสร้างกองทัพจูไกถล่มทั้งประเทศได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นั่นแหละครับสถานะตอนนี้เลยถูกพวกเบื้องบนสังหารไปแล้ว มาถึงระดับพิเศษคนสุดท้ายที่ลงทะเบียนไว้คุซาคาเบะอัตสึชิ สถานะของเขาเนี่ยคืออาจารย์ผู้ควบคุมนักเรียนโรงเรียนไสยเวทโตเกียวปีที่ สอง จะทำการแบ่งหน้าที่กับโกโจที่เป็นคนควบคุมปีที่หนึ่งนะฮะแต่คุซาคาเบะเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นตรงที่เป็นระดับที่ หนึ่ง เพียงคนเดียวที่ไม่มีอาคมประจำตัวเลย เขามักจะพกอาวุธติดตัวอยู่อย่างหนึ่งเสมอนั่นก็คือดาบนอกจากนั้นยังเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาต่างๆให้แก่มิวะอีกด้วยในปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ได้โชว์ความสามารถมากมายขนาดนั้นเนื่องจากว่าคุซาคาเบะแม่งหาทางหนีเอาตัวรอดอย่างเดียวเลยแล้วที่ของ character เนี่ยก็คือคุซาคาเบะบอกว่ากูมาทำงานกูไม่ได้อยากจะมาตายไอ้พวกเก่งๆแบบโอเวอร์เนี่ยก็ไปหาทางสู้กันต่อนะแต่เดี๋ยวกูจะพยายามหาทางให้มันมีชีวิตรอดให้ได้มากที่สุดละกันแต่ในการที่ถูกปูมาว่าเป็นระดับพิเศษเพียงคนเดียวที่ไม่มีอาคมประจำตัวเนี่ยเพราะงั้นแสดงว่าคุซาคาเบะเนี่ยต้องมีฝีมือติดตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่จะเก่งขนาดไหนนั้นเนี่ยต้องรอติดตามในมังงะตอนช่วงล่าสุดอีกทีหนึ่งแล้วกัน หลังจากผมพูดถึงความสามารถครบทั้ง ห้า คนแล้วเนี่ยคนคิดว่าใครคือระดับหนึ่งที่ลงทะเบียนที่เก่งที่สุดกันนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมให้โทโดอาโออินะเนื่องจากว่าเป็นระดับหนึ่งเพียงคนเดียวที่ยังเป็นนักเรียนอยู่แต่ยังสามารถไต่เต้าขึ้นมาได้แต่ก่อนจะจบคลิปกันเนี่ยผมจะแถมระดับหนึ่งแบบพิเศษให้ซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยคือนักไสยเวทระดับแนวหน้าที่เทียบเท่ากับระดับหนึ่งเพียงแต่เป็นคนในตระกูลใหญ่ก็เลยเหมือนกับว่าแต่งตั้งกันเองก็เลยเรียกว่าระดับหนึ่งแบบพิเศษซึ่งในคนที่ผมยกมาให้เนี่ยก็คือคนจากตระกูลเซนอิงทั้งนั้นเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเซนอิงนาโอบิโตะที่มีอาคมยี่สิบสี่เฟรมแล้วก็ปรากฏตัวครั้งแรกในภาคชิบุย่าต่อมาก็จะเป็นเซนอิงนาโอยะลูกของนาโอบิโตะผู้สืบทอดอาคมยี่สิบสี่เฟรมมาเช่นกันแต่คนนี้ก็โดนตัดบทในมังงะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะส่วนเซนอิงคนถัดมาคือพ่อของเซนอิงโชจิเป็นตัวประกอบผู้มีนามว่าเซนอิงจิจิอาคมของเขาเนี่ยยังไม่มีการอธิบายมากแต่มีรูปร่างเหมือนกับหมัดยักษ์ที่ปล่อยมาจำนวนมหาศาลคนสุดท้ายก็คือพ่อของมาคิกับไมเซนอิงโอกินั่นเองอาคมของเขาก็ไม่ได้มีการอธิบายแบบชัดเจนขนาดนั้นแต่เหมือนกับเป็นการสร้างเปลวไฟออกมาได้สามารถสร้างเปลวไฟนั้นมาแทนคมดาบที่หักไปแล้วได้อีกด้วยแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดของคลิปนะฮะเป็นนักไสยเวทที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นระดับที่หนึ่งในอนาคตได้แก่อาจารย์อุตาฮิเมะแห่งโรงเรียนเกียวโตวิจิมุตาหรือว่าเมกะมารุจากโรงเรียนเกียวโตเช่นเดียวกันคาโมะโนริซุชินักเรียนปีสามจากโรงเรียนเกียวโตซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ตระกูลคาโมะนั่นเองคนสุดท้ายนะฮะนักอาคมผู้ใช้วิชาวาจาคำสาปอินุมาคิโทเกะจากโรงเรียนโตเกียวนั่นเอง